ซึ่งตามคำบอกเล่าผู้เคยเห็นเปรตนั้น
วิธีใส่โอนามินะคะอย่างถูกต้อง
ส่วนใหญ่มักจะเจอที่วัด
เม็ดดอทของแท้
ชาวบ้านจึงนำภาพทั้งสามภาพนี้ไปปรึกษากับพระสงฆ์ดูว่า
ต้องกินตุตุด้วยนะคะ ใส่ทุกวันค่ะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมเปรตจึงมาปรากฏตัวให้เห็น
เริ่มเริ่ม อันดับแรก
และภาพนี้เป็นเปรตชนิดใดกันแน่
เนี่ยมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้นะคะสาวๆเริ่ม
ธรรมะเป็นเปรตที่ว่าให้เอาของออกจากวัด ได้ฉวยโอกาส
เนี่ยมันก็จะช่วงเป้าเนี่ยมันจะตึงนะคะสาวๆ
ใจ องค์สามเณร
ดึงให้สุด
ได้
มิดมากบอกเลย งี้งี้นี่ก็ยังตึงอยู่นะคะก็
แต่ไม่อยากจะ เชื่อเจ้า มันเป็นของมองไม่เห็นเนอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งของมันนี้มันเมินแล้วมันเคยมีปรากฏเนอะ
เราก็มาเช็คกันค่ะว่ามันตึงพอหรือยังเอาฉีก
ใครก็ต้องเชื่อ
อ่า
หรือนี่จะเป็นเปรตประเภทที่
นี่สุดแล้วนะตรงนี้จะสุดแล้วนะคะ
จรจังหวัด ชอบลักขโมยของวัดที่
ตูตืดรัดแล้วนะ
ที่พระ
เห็นไหม ถ้าใส่นะคะอย่าลืม อ่าอีกทีที
กำหนดไว้ว่า
อุ้ยจะถอดตรงนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวเหมือนโดนเหมือนบักผัว เดี๋ยวโดนแอนตี้
หรือ ถ้าเป็นทางเดือนทางใต้เขาเรียกว่าเดือนสิบขึ้นสิบห้าค่ำ
อีกที
ถ้าเป็นทางเหนือเป็นเดือนสิบสอง
อันนี้นะ
สิบห้าค่ำ
อ่า
ถึงวันที่
ขำอะไรนะหนาคะท่าน อ่ะทอดค่ะทอด
ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
โอ้ดี
ไม่เห็นหรอกค่ะเพราะใส่จีสติงข้างในอีกทีหนึ่งสีดำสั้นมาก
ถึงเวลาที่ได้
อ่าดูหน้าหลังค่ะโอนามิของแท้ต้องตุนะคะ อันนี้นะ โอนามินะคะ
แต่ช่วงเช้าของวันที่ถ่ายภาพนี้ได้
ช่วงตูดเป็นอย่างนี้ค่ะอ่ะอีกทีค่ะ
เอกชัยยังคงมีอาการตื่นเต้นอยู่เขาชี้จุดที่เขาเห็นเปรตดังกล่าวให้ดู
อ่ะอ่ะ อ่า
นั่นจะระลึกถึงเหตุการณ์
ผู้หญิงทุกคนจะมีปัญหาชายเชื่อว่าทุกคนต้องทำแบบทายนะคะจะช่วยให้
ช่วย เขาถ่ายได้นั้น
สัดส่วนมัน
หรือเป็นอะไร
เฟิร์มขึ้น
เป็นบางอย่าง
หนึ่งระดับ
ที่ทำให้เราเข้าใจผิดไปกันเอง
นี่นะคะมีปัญหาแล้วค่ะ
เท่าที่สังเกตเอกชัยไม่ได้
เห็นไหมคะเนี่ย
จากการพูดคุยกับเขา
เอ๊ะจะทำไงดี
ทำให้เราไม่พบข้อสงสัยใดๆยกเว้นแต่
นี่ค่ะ
และเราก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง
อืม สามที
ๆว่าดอกกับตัวเอง
สามทียังไม่สุดนะคะให้เพื่อนๆทำอย่างนี้ค่ะ
ในภาพนี้
ทำอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ
ถ้ายัง เราจะย้อนไปดูกันใหม่อีก
วิธีใส่โอนามินะคะ
แต่นี้อย่างไรที่มุมขวา
อ่ามาดู รัดค่ะ
เรา
สวยค่ะ
ที่เอาไว้
บ๊ายบาย
เป็นไปได้หรือไม่ว่า
บ๊ายบาย
เอกชัยกำลังงัวเงีย